จะสอบครูผู้ช่วยสพฐกรณีพิเศษแล้วก็รอบทั่วไปนะคะ อยากให้มาดูข้อสอบจริงสำหรับคุณครูที่จะสอบวิชาเอกจิตวิทยาแนะแนวค่ะ ว่าของปีพศ 2564 เนี่ยออกอะไรบ้างค่ะ อันนี้แอดมินมีทั้งเป็นข้อสอบช้อยให้แล้วก็มีเฉลยให้นะคะ ข้อ 1 ค่ะ องค์ประกอบของพัฒนาการที่ว่าความเจริญเติบโตทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจพร้อมที่จะทำงานตามหน้าที่หมายถึงข้อใด ข้อที่ 2 ความแตกต่างของบุคคลเกิดจาก 2 สิ่งมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 3 บิดาแห่งการแนะแนวอาชีพคือใคร ข้อที่ 4 บิดาแห่งจิตวิทยาการศึกษาคือใคร ข้อที่ 5 ข้อใดคือความหมายของคำว่าจิตวิทยาแนะแนว ข้อที่ 6 ข้อใดเป็นเป้าหมายหลักของการแนะแนวในสถานศึกษาค่ะ ส่วนข้อที่ 7 ค่ะ หลักการแนะแนวในโรงเรียนจัดตั้งขึ้นเพื่อใครค่ะ ข้อที่ 8 ปัญหาป้องกันปัญหาแก้ปัญหาส่งเสริมและพัฒนาเป็นสิ่งใดของการแนะแนวนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่ขอบข่ายของการแนะแนว ข้อที่ 10 ข้อใดคือหัวใจหลักของการบริการแนะแนว ข้อที่ 11 การคัดกรองนักเรียนในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มค่ะ แล้วก็ข้ออื่นๆต่อไปเนี่ยค่ะ แอดมินมีแจกฟรีสำหรับคุณครูที่สั่งซื้อชีตจากเพจสอบติดราชการนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีเป็นข้อสอบจริงวิชาให้พร้อมเฉลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีเฉลยให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณครูสนใจก็ทักกล่องข้อความเพจ Facebook สอบติดราชการได้เลยค่ะ